ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับมาร์ตินหนึ่งห้าสองแปดครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมปาของเกมอะไรก็ไม่รู้นะ เกมนี้ขอคลิปสั้นๆนะเดี๋ยวผมจะสอนโหลดโปรไว้ด้านล่างไม่ใช่ด้านล่างลิงก์นะเดี๋ยวท้ายคลิปจะมาสอน สักตัวหนึ่ง เพราะตอนนี้ก็สามทุ่มกว่า นี่ Minecraft ดึงไง นี่ครับ Minecraft สตีฟแบบสตีฟ ดีสตีฟเจอยี่สิบห้าสักหน่อย ยี่สิบสามยี่สิบสามหัวแตก ถ้ามันไม่จุดนะ ยี่สิบสาม เชื่อผม ยี่สิบสาม โอ้โหยี่สิบสองครับยี่สิบสอง ยี่สิบสองยี่สิบสองอุ้ย เป็นไงล่ะผมหลบได้ ยี่สิบสองหัวแตกแน่นอน ไป ยี่สิบห้ายี่สิบหกนะยี่สิบหก หลบได้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่หัวหลุดแน่นอนนั่น จบเกม ผมเอายี่สิบสามดีกว่า เดี๋ยวมันไม่แม่น นั่นโดนฉลามแน่นอน ยิงจังว่า อู้ มาเดี๋ยวเราไปสอนโหลดกัน มาครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าจอโทรศัพท์ของผมนะให้ท่านกดไปที่ YouTube นะกดปุ๊บ นี่ ให้ท่านพิมพ์คำว่า นี่แจกโปรเกมปลาของได้ทุกตัวละครนี่แบบนี้เลย ได้แบบนี้ กดค้นหา อันนี้นะได้จริงเนี่ยสอนโหลดดูเนี่ย ก็ขอขอบคุณพี่เขาด้วยนะ นี่คนนี้เลย
ตัวละครเลย
เนี่ย คนนี้ และขั้นกดไปตรงลิงก์อ่ะกดไปนี่เลย กดไปกดชึบ เห็นลิงก์เขาไหมครับนี่ครับลิงก์ของเขานี่
ก็เอาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยนะ
ก็อยู่กับช่องเพย์ช็อปซีเอส
<laughs> เนี่ย ท่านจะเห็นสีฟ้านะให้ท่านกดไปที่สีฟ้าเลยนะ กดปุ๊บ รอนะ กดดาวน์โหลดข้างล่าง กดดาวน์โหลด เนี่ยมันก็จะมีอยู่ข้างบนนี่ แต่ผมโหลดถ้าเสร็จแล้วให้ท่านกดเข้าไปนะ ถ้าสมมติท่านกดเข้าไป มันจะเป็นแบบนี้ครับ หรือหน้าจอใหญ่ ให้ท่านกดติดตั้งได้เลยนะ เพราะผมติดตั้งไปแล้ว ให้กดติดตั้งฮะ โอเค ถ้าติดตั้งเสร็จนะ มันจะมีปุ่ม มีปุ่ม เปิดกับเสร็จสิ้นอยู่ตรงนี้นะ ให้ท่านกดไปที่ปุ่มเปิดหรือปุ่มเสร็จสิ้นก็ได้นะ โอเค แต่ผมไม่ต้องแล้วแหละ นี่กดกลับ เนี่ย ปุ่มกับเสร็จสิ้น ท่านกดเปิดก็เปิดนะ แต่ผมเสร็จสิ้นดีกว่า เพราะผมเสร็จแล้ว อันนี้ผมแค่มาอะไรให้ดูเฉย ในคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยเลย ไม่ต้องแชร์นะ ไลค์อย่างเดียวพอ การไลค์ครับ